สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ แอท เก้าเป้งครับ
เป้งบอลเต็ง Channel ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกกันเหมือนเดิมกับบอลทั้งหมด แปด คู่ คัดมาเน้นๆพร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับ เริ่มกันตอน สี่ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนซิตี้พบกับไบรตัน อิปสวิชพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตันพบกับวูฟแฮมป์ตัน เที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ด บุนเดสลีกาเยอรมนีอาร์เบไลป์ซิกพบกับดอร์ทมุนด์ อิตาลีเซเรียอาตอนเที่ยงคืน เอซีมิลานพบกับโคโม และบอลในศึกลาลีกาสเปนตอนเที่ยงคืนครึ่ง บียาร์เรอัลพบเรอัลมาดริดครับ วันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็สามารถรับฟังกันได้เช่นเคยครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ให้คอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้ คู่ของแมนซิตี้พบกับไบรตันครับ เพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอและส่งรูปเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งและรับทุนฟรีไปได้เลยครับ เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มแมนซิตี้พบกับไบรตันที่สนามอีทิฮัดสเตเดียมครับ ผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า ประตูที่เสียทำได้ ห้าสิบสาม เสียไป สามสิบแปด มี สี่สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับ ห้า ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านไบรตัน ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ หก ประตูที่เสียทำได้ สี่สิบหก เสียไป สี่สิบ มี สี่สิบหก แต้มอยู่อันดับ เจ็ด ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ ห้า แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดแมนซิตี้บุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทำเงินไปได้ สอง ครั้ง คืนทุน หนึ่ง ครั้ง เสีย เจ็ด ครั้ง เกมเหย้าของแมนซิตี้ สิบ นัดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านแมนซิตี้เปิดบ้านชนะพลีมัธ สามประตูต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพ ส่วนทางด้านไบรตัน สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดไบรตันเปิดบ้านชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ทำเงินไปได้ เจ็ด ครั้ง คืนทุน หนึ่ง ครั้ง เสีย สอง ครั้ง เกมนอกบ้านของไบรตัน สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านไบรตันบุกเสมอนิวคาสเซิลมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพ แต่เอาชนะมาได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ สถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดแมนซิตี้ชนะ เจ็ด ไบรตันชนะ สอง และเสมอกัน หนึ่ง ตัวนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันไบรตันเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้กุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลานัดล่าสุดบุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานโรดริโก เอร์นันเดส มานูเอล อาคานจี จอห์น สโตนส์ และนาธาน อาเก้ สี่แข้งที่เจ็บค้างสต็อกและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าในวันนี้เป๊ปจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ออกสตาร์ทอยู่ในเป้าล่าสกอร์และจะใช้เชเรมี่โดกู เควินเดอบรอยและโอมามามุชเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านไบรตันกุนซือฟาเบียนโฮเซเลอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูลแลมสองประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะได้ตัวพาทริกแลมเตพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับส่วนพวกอิกอร์ฮูลิโอเฟรดดี้คาดิโอกลูเจมส์มิลเนอร์จูเอลเฟลมันเจสันสติลและลูอิสดังก็คือเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้โฮเซเลอร์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีชาวเปโดออกสตาร์ทยูนาเปาลาสกอร์และจะใช้จอห์นนี่จิโอรูเตอร์รับจ็อบเป็น playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ฟอร์มไบรตันดูดีเกินกว่าที่จะแพ้กลับออกไปครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้บอกเลยว่าฟอร์มแกว่งยังไม่หยุดนะครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันที่กำลังมั่นใจแบบนี้บอกเลยว่าน่าจะรับมือยากครับไบรตันไม่แพ้ใครตลอดเจ็ดนัดที่ผ่านมานะครับวันนี้น่าจะสู้กับแมนซิตี้ได้อย่างสูสีแน่นอนเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่างไบรตันน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง ครับ คู่ต่อมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มเอฟสวิชพบกับฟอเรสต์ที่สนามพอร์ตแมนโรดครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเอฟสวิชยี่สิบแปด นัดชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบเจ็ด ประตูที่เสียทำได้ ยี่สิบหก เสียไป ห้าสิบแปด มี สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับ สิบแปด ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งฟอเรสต์ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ เจ็ด ประตูที่เสียทำได้ สี่สิบห้า เสียไป สามสิบสาม มี ห้าสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับ สาม ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเอฟสวิชชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด win rate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเอฟสวิชบุกแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนสองครั้งเสียห้าครั้งเกมเหย้าของเอฟสวิชสิบ นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเอฟสวิชเปิดบ้านแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับส่วนฝั่งฟอเรสต์สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดฟอเรสต์เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ทำเงินไปได้สี่ครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียห้าครั้งเกมเยือนของ Nottingham Forest สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดนอกบ้านฟอเรสต์บุกแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาสามประตูต่อสี่ครับผลงานที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุดเอฟสวิชชนะไปสองนัด Nottingham Forest ชนะไปห้านัดและเสมอกันสามนัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพแต่ Nottingham Forest เอาชนะจุดโทษมาได้สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้เจ้าบ้านเอฟสวิชกุนซือคิแรนแมคเคนนานัดล่าสุดบุกแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของอักเซลตวนซาเบ้อาริยาเน่มูริสเซโดซีออกเบเน่เวสลีย์เบิร์นซามูเอลซิโมดิกส์และคอนเนอร์แชปลินหกแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกเลยไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนคาดว่าในวันนี้แมคเคนนาจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยมีเลียมดีแลบออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์ และจะใช้เจเดนเฟโลจีน คูลิโอ เอนเซนซิโอ และแจ็คคลาร์กเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับ ด้าน Nottingham Forest กุนซือนูโน เอสเปริโตซานโตนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ครับจะไม่สามารถใช้งานคาร์ลอสมิเกลผู้รักษาประตูมือสองที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไร พร้อมลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีคริสวูดออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่าย และจะใช้แอนโทนีอีลังกา มอร์แกนกิฟส์ไวท์และคาลัมฮัสซันโอดอยผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือน Nottingham Forest เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชนะครับเพราะว่าพวกเขากำลังหนีตายจากโซนท้ายตาราง ประกอบกับทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest เกมนอกบ้านห่วยแตกครับหากเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยวันนี้บุกมาเจอกับ Ipswich ที่ต้องการแต้มหนีตายและน่าจะสู้สุดใจแบบนี้ น่าจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือน Nottingham Forest เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านอย่าง Ipswich น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ ศูนย์ ศูนย์ ไม่ก็ หนึ่ง หนึ่ง ครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามกูดิสันพาร์คครับ ผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน ยี่สิบแปด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ เก้า ประตูที่เสียทำได้ สามสิบเอ็ด เสียไป สามสิบห้า มี สามสิบสาม คะแนนอยู่อันดับ สิบห้า ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนทางด้านเวสต์แฮม ยี่สิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สิบสาม ประตูที่เสียทำได้ สามสิบสอง เสียไป สี่สิบแปด มี สามสิบสาม คะแนนอยู่อันดับ สิบหก ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุด เอเวอร์ตันบุกเสมอวูฟแฮมตัน หนึ่งหนึ่ง ทำเงินไปได้ หก ครั้ง คืนทุน สอง ครั้ง เสีย สอง ครั้งครับ เกมเหย้าของเอเวอร์ตัน สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอแมนยู สอง ประตูต่อ สอง ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮม สิบ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้ง เกมเยือนของเวสต์แฮม สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดนอกบ้านเวสต์แฮมบุกชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ครับ ผลงานที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดเอเวอร์ตันชนะ สี่ เวสต์แฮมชนะ ห้า และเสมอกัน หนึ่ง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันก็แล้วกันครับกุนซือเดวิดมอยส์นัดล่าสุดบุกเสมอวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึก จะไม่มีชื่อของโอเรลมองกาลา โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน เดไวท์แม็กนิว อาร์มันโดโบรยา และเอเลมันเอ็นดีไอนะครับเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บหน้าเดิม และอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คคาดว่าในวันนี้มอยส์จะเตรียมวางหมากมาตามระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยมีเบโตออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์ และจะใช้เยสเปอร์ลินสตรอม อับดุลลาดูกุเร่ และแจ็คแฮริสันประสานงานกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับ ส่วนฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนาม ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากมิคาเอลอันโตนิโอ นิคลาสฟุคลุกและคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลสาวแข้งที่เจ็บค้างสต็อกเลี้ยงไม่หายดีคาดว่าในวันนี้พอตเตอร์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยมีโมฮัมเหม็ดคูดุสและจารอดโบเว่นควงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้ลูคัสปาเกตารับอาสาปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันจะดันตัวเองขึ้นมาอยู่เหนือโซนสีแดงได้อย่างยอดเยี่ยมหลังไม่แพ้ใครตลอด แปด นัดที่ผ่านมาแต่ สี่ จาก ห้า นัดเป็นการเสมอทั้งหมดนะครับและไม่มีแมตช์ไหนที่สามารถรักษาคลีนชีตไว้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะแชร์แต้มกับผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมครับเพราะว่าฟอร์มของเวสต์แฮมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับเก็บชัยชนะได้สองนัดจากสามนัดที่ผ่านมาและสามารถรักษาคลีนชีตได้ถึงสองนัดด้วยบอกเลยว่างานดีไม่ธรรมดาครับนอกจากนี้สถิติที่ทั้งสองทีมเจอกันในนัดล่าสุดก็จบเจ๊า ศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็มีโอกาสแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่รองทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง ครับคู่นี้ใครหยอดสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับวูฟแฮมป์ตันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตัน ยี่สิบแปด นัดชนะสองเสมอสามแพ้ ยี่สิบสาม ประตูได้เสียทำได้ ยี่สิบ เสียไป หกสิบแปด มีเก้าแต้มอยู่อันดับบ๊วยสุดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งวูฟแฮมป์ตัน ยี่สิบแปด นัดชนะหกเสมอห้าแพ้ สิบเจ็ด ประตูได้เสียทำได้ สามสิบแปด เสียไป ห้าสิบเจ็ด มี ยี่สิบสาม แต้มอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันชนะสองแพ้แปด win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันบุกแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสามทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียหกครั้งเกมเหย้าของเซาท์แฮมป์ตันสิบนัดชนะเพียงนัดเดียวแพ้เก้านัดอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้ไบรตันศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนฝั่งวูฟแฮมป์ตันสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้า win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้หกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสามครั้งเกมนอกบ้านของวูฟแฮมป์ตันสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านวูฟแฮมป์ตันบุกเสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่งครับผลงานที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุดเซาท์แฮมป์ตันชนะหนึ่งนัดวูฟแฮมป์ตันชนะเจ็ดนัดและเสมอกันสองนัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ ครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันกุนซืออีวานยูริชนัดล่าสุดบุกแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสามสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของรอส สจวตไรอันเฟรเซอร์เจมส์บรี ฮวนลาริออส และเยนส์เปนาริก หาแข้งที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดเพราะว่าอาการบาดเจ็บและก็ปัญหาความฟิตนะครับคาดว่าในวันนี้ยูริชจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีปอโอนูอาซูออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้มาติอุสเฟอร์นันเดสรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับด้านวูฟแฮมตันทีมเยือนกุนซือวิกตอร์เปเรรานัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมาเดอุสคุนยาตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับเลออนชิโวม เยสันมอสเกรา เอนโซกอนซาเลส และซาซาคาไลซิชนะครับเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คคาดว่าในวันนี้เปเรราจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีเจอร์เกนสเตรนลาเซนออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่ายและจะใช้ชองริกเนอร์เบลกาดและมาเชลมูเนซี่ผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับวูฟแฮมตันค่อนข้างเสียหายหนักนะครับเพราะว่าไม่สามารถใช้งานมาเทอุสกุนยาตัวรุกคนสำคัญทำให้ประสิทธิภาพในเกมรุกขาดหายไปพอสมควรเลยทีเดียวครับวันนี้บุกมาเจอกับเซาท์แฮมตันในบ้านที่ต้องการแต้มเพื่อที่จะหนีตายนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่งานง่ายของทางฝั่งวูฟแฮมตันครับเรทราคาเปิดเอาไว้ทางฝั่งวูฟแฮมตันเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมตันน่าจะมีลุ้นมากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ ศูนย์ศูนย์ ไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดนะครับอย่างที่บอกไปครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของแมนซิตี้พบกับไบรตันเพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาเป้งพร้อมรับทุนฟรีไปได้เลยครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนเที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ดที่สนามวิทาลิตี้สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านบอร์นมัธยี่สิบแปดนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้แปดประตูได้เสียทำได้สี่สิบเจ็ดเสียไปสามสิบสี่มีสี่สิบสี่คะแนนอยู่อันดับเก้าของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดยี่สิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สิบสองประตูได้เสียทำได้สี่สิบแปดเสียไปสี่สิบสี่มีสามสิบแปดแต้มอยู่อันดับสิบสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มสิบนัดหลังสุดของบอร์นมัธชนะสี่เสมอสามแพ้สาม win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดบอร์นมัธบุกเสมอสเปอร์ สองสอง ทำเงินไปได้หกครั้งเสียสี่ครั้งครับเกมเหย้าของบอร์นมัธสิบนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านบอร์นมัธเสมอวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียห้าครั้งเกมนอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเก้านัดชนะสี่เสมอสองแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านเบรนท์ฟอร์ดบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ ครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดบอร์นมัธชนะ สอง เบรนท์ฟอร์ดชนะ หก และเสมอกัน สอง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ สามสอง ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธกุนซืออาโดนีอิราโอลานัดล่าสุดบุกเสมอสเปอร์ สองสอง สำหรับสภาพความพร้อมก่อนทำศึกจะได้ตัวอิเลียวเซบันยีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งขณะพวกมาโกสเซเนซีเอเนสอูนันอดัมสมิธและฮูเลนอาราโฮก็เป็นสี่แข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าในวันนี้อิราโอลาจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีอีวานนินซอนออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่ายและจะใช้มาคัสทาวเนียจัสตินคายบวดและอองตวนเซมองโยผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกุนซือโทมัสแฟรงค์นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อโจชัวดาซิวาริโกเฮนรี่อารอนฮิกกี้อิกอติเอโกกุสตาโวนูเนสเซฟฟันเดอร์เบิร์กและฟาบิโอคาวาโยเจ็ดแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดียกแพ็คครับคาดว่าในวันนี้แฟรงค์จะจัดทัพตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีโจแอนวิซ่าออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้บริยองเอมโมโมมิเคลดัมสการ์ดและเควินเชดผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบอลมัดเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอลมัดนะครับเพราะว่าพวกเขาได้เปรียบตรงที่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองประกอบกับฟอร์มช่วงหลังของเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะใครสองนัดติดต่อกันน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจพอสมควรครับวันนี้บุกมาเจอกับบอลมัดในบ้านก็น่าจะกลับบ้านมือเปล่าครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านบอลมัดเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาบอลมัดน่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ บุนเดสลีกาเยอรมนีตอนเที่ยงคืนครึ่งอาเบเลซิกพบดอร์ทมุนด์ที่สนามเรดบูลอารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอาเบเลซิก ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ หก ประตูได้เสียทำได้ สามสิบเก้า เสียไป สามสิบสาม มี สามสิบเก้า แต้ม อยู่อันดับ หก ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สิบ ประตูได้เสียทำได้ สี่สิบห้า เสียไป สามสิบเก้า มี สามสิบห้า แต้มอยู่อันดับ สิบ ของตาราง win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของอาเบเลซิกชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดอาเบเลซิกบุกเสมอไฟบวก ศูนย์ศูนย์ ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย ห้า ครั้ง เกมในบ้านของอาเบเลซิก สิบ นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอาเบเลซิกเปิดบ้านแพ้ไมซ์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะอยู่ที่ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดดอร์ทมุนด์บุกชนะลิว สองหนึ่ง ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้งครับเกมเยือนของดอร์ทมุนด์สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปดอร์ทมุนด์เพิ่งบุกชนะลิว สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดอาร์เบไลซิกชนะ หก ดอร์ทมุนด์ชนะ สี่ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะอาร์เบไลซิก สอง ประตูต่อหนึ่งครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านอาร์เบไลซิกกุนซือมาโกโรเซ่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับจึงน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางเบนจามินเชสโกและลูอิสโอเปนดาลงล่าตะข่ายร่วมกันและจะใช้อามาดูไฮดารารับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้มากพอสมควรครับหลังจากลูกทีมของนิโก้โควัตเพิ่งผ่านเข้ารอบในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการชนะลิวมาสองประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานแดเนียลสเวนสันและเฟลิกซ์เอ็นเมชาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวต่อไปส่วนที่เหลือน่าจะเป็นนักเตะเซตเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยเชรูชูรัสซี่ลงล่าสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้ยูเลียนบรันรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกให้นะครับสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดสถิติผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมครับซึ่งอาร์เบไลซิกก็ทำได้ดีกว่านะครับในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างดอร์ทมุนด์ครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้แนะนำให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เบไลซิกน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาอาร์เบไลซิกน่าจะชนะดอร์ทมุนด์ได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีเซเรียอาตอนเที่ยงคืนเอซีมิลานพบกับโคโมที่สนามซานซิโร่ครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเอซีมิลาน ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ แปด ประตูได้เสียทำได้ สี่สิบสอง เสียไป สามสิบสอง มี สี่สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับ เก้า ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านโคโม ยี่สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสาม ประตูได้เสียทำได้ สามสิบสี่ เสียไป สี่สิบสี่ มี ยี่สิบเก้า แต้มอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของ เอซีมิลานชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด เอซีมิลานบุกชนะเลเช่ สาม ประตูต่อ สอง ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งเสีย หก ครั้ง เกมยาวของ เอซีมิลาน เก้า นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้าน เอซีมิลานเปิดบ้านแพ้ลาซิโอ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนทางฝั่งโคโม สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดโคโมเปิดบ้านเสมอเวเนเซีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งเสีย หก ครั้ง เกมนอกบ้านของโคโม เก้า นัดชนะเพียงนัดเดียวเสมอ สาม แพ้ ห้า อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านโคโมบุกแพ้โรม่า หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สอง นัด เป็นทางฝั่ง เอซีมิลานชนะทั้งสองนัดเลยครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้าน เอซีมิลานกุนซือไซโจคอนเซเซา ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้มีข่าวดี เพราะจะได้ตัวไมค์เมนยอง และสตราฮินยาพาฟโลวิชพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับ ส่วนทางฝั่งรูเบนลอฟตัชชีก็กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้วนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางคริสเตียนพูลิซิช ทิยานีไรเดอร์ส กับราฟาเอลเลอาปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างซานติเอโกคิเมเนสที่จะลงบูในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งโคโมกุนซือเชสฟราเบกัสผลงานในลีก ห้า เกมเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆแต่มีข่าวดีเพราะว่าจะได้มาร์คเคมกับเมอร์กิมไวโวดาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางลูคัสดากุนยากับแม็กซิโมเปโรเน่คอยปั้นเกมสนับสนุน สาม ประสานในแดนหน้าอย่างกาเบรียลสเตเฟรซานิโกปัสและอัสตานดิเยลที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานหลังจากแพ้มา สาม นัดติดต่อกัน เกมล่าสุดก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้หลังจากบุกชนะเลเช่ สาม ประตูต่อ สอง ขณะที่ทีมเยือนโคโมนะครับเกมนอกบ้านย่ำแย่ ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดนะครับสกอร์ที่ออกมา เอ ซี มิลานน่าจะชนะโคโมได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่นี้ใครอยากหยอดสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ลาลีกาสเปนตอนเที่ยงคืนครึ่งบียาร์เรอัลพบกับเรอัลมาดริดที่สนามสตาดิโอเดลาคารามิกาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านบียาร์เรอัล ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ หก ประตูได้เสียทำได้ สี่สิบแปด เสียไป สามสิบหก มี สี่สิบสี่ แต้มอยู่อันดับห้าของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริด ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ สี่ ประตูได้เสียทำได้ ห้าสิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบหก มี ห้าสิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของบียาร์เรอัลชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดบียาร์เรอัลบุกแพ้อาลาเบส ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ทำเงินไปได้ หก ครั้งเสีย สี่ ครั้ง เกมในบ้านของบียาร์เรอัล แปด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านบียาร์เรอัลเปิดบ้านเสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริด สิบ นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเรอัลมาดริดบุกแพ้แอตเลติโกมาดริด ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แต่เอาชนะจุดโทษมาได้ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้ง เกมนอกบ้านของเรอัลมาดริด สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับเรอัลมาดริดบุกแพ้แอตมาดริด ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แต่เอาชนะจุดโทษมาได้ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดบียาร์เรอัลชนะ สอง เรอัลมาดริดชนะ สี่ และเสมอกัน สาม โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัล สองศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านบียาร์เรอัลจะไม่สามารถใช้งานอีอัสอัสอาโกมัสและเกราร์ดเมเรโนสองแนวรุกที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับจึงน่าจะใช้ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางอาโยเซเปเรสและนิโคลาเปเป้ลงลาดตะข่ายร่วมกันในแดนหน้าครับส่วนทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดเหลือผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมไม่ว่าจะเป็นดานี่กาบาฮาวอาเดมิลิเตาและดานี่เซบายอสนะครับก็ไม่มีใครฟิตกลับมาช่วยทีมได้เลยครับนอกนั้นน่าจะเตรียมชุดใหญ่ตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางโรดิโก จูดเบลลิงแฮมและเวนิซิอุสจูเนียร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังคีเลนเอ็มบัปเป้ที่จะลงลาดตะข่ายในแดนหน้าครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปในฝั่งเจ้าบ้านเบียเรลนะครับเพราะว่าช่วงหลังพวกเขาเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเก็บชัยชนะได้สองนัดจากสามนัดที่ผ่านมาซัดไม่เหลืองไปถึงเก้าประตูเลยทีเดียวครับประกอบกับเรอัลมาดริดใช้พลังงานหนักหน่วงมากนะครับในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่าเพิ่งกรำศึกหนักกับแอตมาดริดมานักเตะน่าจะมีความกรอบอยู่พอสมควรครับวันนี้บุกมาเจอกับเบียเรลในบ้านที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบียเรลน่าจะอุ่นใจมากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ ศูนย์ศูนย์ ไม่ก็เป็นทางเบียเรลชนะมาดริดได้ที่ หนึ่งศูนย์ ครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากรับทุนฟรีนะครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของแมนซิตี้พบกับไบรตันได้เลยครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอและส่งรูปเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งพร้อมรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับสรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันนี้คู่แรกพี่เป้งรองไบรตันที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สองรองอิปสวิชที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สามรองเวสต์แฮมที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สี่รองเซาท์แฮมป์ตันที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่ห้าให้บอร์นมัธต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่หกให้อาเบไลซิก คู่ที่เจ็ดให้เอซีมิลานต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และคู่ที่แปดรองบีริวที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับและนี่ก็เป็นบอลทั้งหมดแปดคู่ในวันเสาร์ที่สิบห้ามีนาคมหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะมีบินบวกแบบเปิดต้นคลิปที่โชว์ให้ดูก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ไลน์แอดเก้าเป้งพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลขเก้าและเป้งภาษาอังกฤษหรือใครจะแอดแบบ คิว อาร์ Code เข้ามาก็ไม่มีปัญหาครับในกลุ่มไลน์ของพวกเราจะมีทีเด็ดบอลและก็ทรรศนะบอลแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับแจกฟรีให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เป็นแนวทางในทุกๆวันเลยครับเท่านั้นยังไม่พอผลงานในกลุ่มไลน์ของพวกเราก็บวกไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันนะครับส่วนในวันนี้คงจะหมดเวลาลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ